สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กต๊อกมวย Channel อยู่กับผมบังรถล็อกดาวน์ครับพาแฟนๆมาที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีคู่ไฮไลท์ของรายการชิงเงินทุนการศึกษา2ล้านบาทครับข้างละล้าน เป็นการชกกันระหว่างขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับนักมวยทางด้านมุมแดงส่วนคู่ชกของเขาครับ ยอดบัวงามไดมอนด์98หรือว่าลัคกี้บันเทิงครับโอ้โหมันจริงๆครับมวยคู่นี้ชิงเงิน เดิมพัน2ล้านบาทครับจะเป็นของใครครับขอนแก่นหรือว่าสงขลาครับมวยทางด้านมุมแดงครับขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับ โอ้โหมันจริงๆครับพลาดผิดพลาดถูกครับตอนนี้ครับ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับเป็นต่อ19ครับไอราชัยก็เจ1ไปชมฟอร์มหลังของนักมวยทั้งคู่ครับทางด้านมุมแดงครับ ชนะ TKO ยก4เจริญเงินบูรณามวยไทยชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนแล้วก็ไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยครับเอาชนะคะแนนเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้แหละครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ3ฟอร์มหลังของยอดบัวงาม แพ้คะแนนทางด้านสุดหล่อสจก็มาจีนแพ้คะแนนพยัคฆ์แดนเหนือ กว่าพยัคฆ์แดนเหนือและไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มมาแจ้งเกิดได้ครับเอาชนะคะแนนต่อเต่าเพชรสำนึกที่เวทีมวยตะวันนาครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัด112 ปอนด์ครับนี่ครับ แต่ว่าก่อนปล่อยตัวยกที่3นี่แอดไลน์ไทเกอร์เจ1ครับเปิดอยู่ที่มุมน้ำเงินไปต่ออยู่2ช่วงตัวโอ้โห มันจริงๆครับ ขอไปครับไอนิดหน่อยครับ ก็แฟนมวยทางบ้านครับขอให้ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับแข้งขวา เดินเข้าหาเด้งเข่าขวาขุนศึกน้อย นี่ครับคู่มวยคุณภาพคู่มวย ระดับประเทศครับ มวยคู่นี้นี่112 ปอนด์ถือว่าเป็นเมอร์ต้นๆของประเทศไทยครับ นี่ครับขุนศึกน้อยชิงจังหวะ แข้งขวา นี่ครับยอดบัวงามนี่ได้เก๋าครับนี่ครับแข้งขวาก็ที่ ขวางหน้ายัดเข่าขวา แข้งขวาขุนศึกน้อยแข้งขวาอีกถอกแข้งขวาคืน นี่ครับ น้ำเงินนี่จากสงขลาครับส่วนมุมแดงนี่จากจังหวัดขอนแก่นครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มียอดมวยเบอร์ต้นๆของประเทศทั้งคู่ครับขอนแก่นกับสงขลาแข้งขวาขวาคืน นี่ครับโอ้โห แข้งขวาขวาคืนขวาขวาซ้าย แดงเข่าขวายอดบัวงาม โอ้หมดยกที่3ครับจะตามเกมมาต่อมันจริงๆมาตามกันต่อบนเวทียกที่4ครับ ก่อนไปตัวยกที่4ครับ ไฮไลท์ไทยก็เจ1พลิกมาให้ทางด้านมุม น้ำเงินครับเป็นต่อเสมอครับ โอ้โหราคาตอนนี้นี่คู่ขี้สูสีครับยอดบัวงามเดินบ้างครับ ดีครับแข้งขวา แข้งขวาแข้งขวาขวา ขออภัยครับ ล็อกได้ล็อกตีตีเข่าขวายัดเข่าซ้ายคืนยัดเข่าซ้ายคืน โอ้มันจริงๆครับคู่มวยคุณภาพครับ ขยับเดินเข้าหา ยอดบัวงามยึกยักยึกยัก ยึกยัก แข้งขวาติดบัง ยัดเข่าซ้ายโอ้โห จังหวะนี้ไม่ล้มแต่เขินครับ ไม่เจ็บแต่เขินครับ แข้งซ้าย เด้งเข่าขวา เด้งเข่าขวาฟันเข่าขวา เด้งเข่าซ้าย แข้งซ้าย นี่ครับมันสูสีคู่ขี้จริงๆครับคู่นี้ยัดเข่าซ้าย เดินทางผ่านมาถึงกลางยกสี่นี่ผมยังดูไม่ออกครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ แฟนมวยทางบ้านครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับว่าตอนนี้นี่ใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ นี่ครับกรรมการ นี่ครับทั้งคู่ก็ กลัวว่าจะพลาดพลั้งแล้วครับกรรมการต้องสับมือให้ทั้งคู่นี่มาชกกันครับนี่เป็นเพียงกลางยกสี่ครับ แข้งขวา หมดยกที่สี่ครับแต่ตามเกมกันต่อโอ้โห ต่างคนต่างมั่นใจครับนี่ครับ เดี๋ยวตามเกมมาต่อยก5ยกสุดท้ายครับ มาตามเกมมาต่อบนเวทียกที่5ยกสุดท้ายครับของคู่ไฮไลท์ของรายการศึกมวยไทยพันธมิตรขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนักมวยทางด้านมุมแดงส่วนคู่ชกของเขาครับกางเกงสีน้ำเงินนี่ยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงหรือว่ายอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรครับ112 ปอนด์ครับชิงเงิน เดิมพัน2ล้านบาทครับข้างละล้าน เจียบ ต่างคนต่างไม่เข้าครับ ความได้เปรียบตอนนี้นี่อยู่ที่มุมน้ำเงินครับเป็นต่อ 5-4 นี่ครับ แฟนมวยทางบ้านครับคิดว่าอาวุธใครดีกว่าคิดว่าตอนนี้นี่ใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ โอกาสเสมอสูงนะผมว่าตามความรู้สึกถ้ายก5ออกมาชกกันแบบนี้ครับ นี่ครับชกกัน4 ยกครึ่งพอครับ มวยคู่นี้ ความหนักใจอยู่ที่กรรมการทั้ง3ท่านที่ให้คะแนนแล้วครับ กรรมการต้องเรียกกลับมา สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับแฟนมวยช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวยครับ บรรยากาศหลังเกมคู่ไฮไลท์ของรายการครับชิงเงินทุนการศึกษา2ล้านบาทครับ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับนักมวยทางด้านมุมแดง กางเกงสีน้ำเงินนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับยอดบัวงาม ลัคกี้บันเทิงหรือว่ายอดบัวงามไดมอนด์98ครับ คู่ขี้สูสีกันมากครับคู่นี้นี่แฟนมวยทางบ้านนะคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้ครับผม ตอนนี้บรรยากาศใครได้เปรียบ น้ำเงินเป็นต่อ 3-2 ครับ ความได้เปรียบในเวทีนะครับ หมดยกสุดท้าย ใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายจะไปทางไหน หันไปที่มุม เสมอครับโอ้โห บอกแล้วครับว่ากรรมการไม่กล้ายกครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบังรัตตั้งดาวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาที่นี้ด้วย ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ